นะครับ เอ่อเรามีเกมเรื่องนี้กรรมการพักทานอาหารอยู่เราจะให้ผู้แพ้สีแดงเล่นเกมก่อน รางวัลก็คือตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพโมงหนึ่งหนึ่งรางวัลนะครับแล้วก็
กรุงเทพเมืองกรุงนะครับหนึ่งที่นั่ง
แล้วก็ของรางวัล
รางวัลดีมากเลย
ของรางวัลนะครับก็ของรางวัล
ดิวโดดิวโด
เป็นเครื่องบินเครื่องบินจำลองนะครับ
กติกาคือยังไงครับพี่ติ๊กกติกา ถ้าอยากได้รางวัลต้องทำไงครับพี่ติ๊ก
นี่ครับ เราเรา
กติกาทำยังไงเอ่ย
เราไม่ได้ให้ทีมนะฮะเราให้บุคคลจะให้สีแดงเป็นคนเตะก่อนเพราะว่าเนื่องจาก
อยากไปอ่ะ อยากไปกติกาคือยังไงครับเตะยังไงครับ
กติกาคือตั้งตั้งตรงจุดนี้ฮะตั้งบอลจุดนี้ครับ
อ่าลูกบอลครับลูกบอล
เตะใครเตะโดนขวดน้ำขวดนั้นล้ม เตะจากสีแดงหมดทุกคน เตะจากสีแดงหมดทุกคนแล้วก็อันดับที่สี่ก็คือสีดำก็ไล่เตะด้วยใครเตะเข้าน้ำไปเลยไม่มีคนคนที่หลังไม่มีสิทธิ์เตะนะครับเริ่มเลยครับ
มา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  เรียงคิวตาม
ไม่ต้องนะขอคนแรก เกินค่าสีแดงโอ้โห
โดนได้ยังไงเนี่ยไม่เชื่อ
เตะเตะเตะไม่ได้ ไม่ใส่รองเท้าด้วยครับจะรับไม่ได้ไง
ไปนะครับ
เขาบอกเป็นเก
เดี๋ยวเตะ เดี๋ยวเตะตีระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงอยู่เยอะพี่ผู้หญิง
เยี่ยยา อย่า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  ใส่รองเท้าเตะไม่ได้เรื่อง นี่เข้ารางวัลให้ดีกว่า
ครับ
เออ ไปเลย
เฮ้ยต่อไปรายการอื่น โทษเปล่า
อ่าเรามาดูคู่ต่อไปครับอันดับหนึ่ง
ค่าถ้วย
พี่โตเนี่ย
กี่ถ้วยนะ
ดูแลทีมฟุตบอลของลูกเรือเนี่ยมา พอๆพี่เลย
ตามตามละเอียดตามนาน
ตามรายละเอียดและตามนานนะ สิบปีแล้วนะฮะไม่เคยทิ้งน้อง นะฮะพี่โตนะพูดสักคำ นี่นะนี่ ตัวเมียฮะ พี่ปอนะฮะ พี่ปอนะฮะตอนนี้ก็คือ
ไปรอ
เพอร์เซอร์นะถามว่า
ที่พี่โพสที่พี่โพสในกลุ่มมันเท่าไหร่วะสี่พันเก้าเท่าไหร่ไม่รู้อะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วใครมีนาฬิกา
ลองเปิดดูก็ได้สี่พันเก้า
ห้าทุ่มสี่สิบ
ค่าถ้วย
ได้ไหมอ่ะ
สัมภาษณ์เนี่ยคุณหมอเรามาได้ไงเนี่ยห้าทุ่มเนี่ย
ไม่รอไอ้จิมมี่เอาโทรศัพท์
ไม่มีปัญหา
อะไรไม่โทรศัพท์
โอ้โห
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไม่ทันแบบนี้อ่า สุดยอดมากตบมือให้พี่บอสหน่อยนะครับ นะคนที่มาอยู่ร่วมกับเราได้ในวินาทีนี้นะฮะ เรา
มาสวยเลยครับสองแมตช์แรกชนะขึ้นจ่าฝูง
พี่บอกเลยนะคนนี้
หลังเริ่มมั่ว
สิบกว่าปีเช่นกันนะเตะบอลตั้งแต่ดูโอด้วยกันนะพี่ต่อ พี่นะฮะชอบคนไหนบอกเลย ชอบทุกคนนะ น่ารักหมดปีหน้าปีหน้าจะมาป่ะ
ปีนี้ไม่เชิญ
ปีนี้เชิญนะไม่ใช่ไม่เชิญนะ กำชับเลย
เอากลับบ้านไหม
นะ
ฝากลูกเมีย
ครับครับครับปีหน้า
ปีหน้า
สนุกสนานครับ
เอ๋มันอิ่มแล้ว เยี่ยมมาก
อ่าสุดยอดมากนะตบมือพี่เต่าเลยนะ
ที่เป็นพี่ที่ senior ที่ยังอยู่เตะกับน้องน้องๆอยู่ครับวันนี้จริงๆเรารับคนได้เจ็ดสิบคนแต่ว่าก็ติดภารกิจบ้างแต่ก็เกินความคาดหมายครับเยอะกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วประมาณห้าสิบคนนะฮะพวกเรา THAICREWUNITED เราก็เน้นความ ผูกพันพี่น้องนะครับวันนี้ก็เตะเป็นงานประจำปีถือว่าเป็นการเลี้ยงปีใหม่ของทีมซึ่งพวกเราก็ติดต่อกันใน Facebook ในไลน์อยู่แล้วนะครับเรามีปัญหาอะไรเราก็ช่วยเหลือกันตลอดนะครับปีนี้เรามาสังสรรค์กันนะครับต่อไปเราเป็นการแจกรางวัลในหาครับผม เอารางวัลของทัวร์นาเมนต์นี้ก่อนเพราะเราจะมีรางวัลหลายรางวัลมาก
เอารางวัลของทัวร์นาเมนต์นี้ก่อน
ได้ตามตำแหน่งครับ
ตามตำแหน่งนะตามตำแหน่ง
เอาเลยเรามีถ้วยสำหรับตามตำแหน่งด้วยนะครับอันดับแรก
อันดับแรกนะครับ รางวัลกองหลังยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม โอ้กองหลังยอดเยี่ยมครับ อาชีพ
เป็นกองกองกลางตัวสุดยอดมากเลยอ่ะ
เตะเดียวเลยอ่ะ
นี่คือต้นฉบับของ
ไงก็เตะนะขา
เดี๋ยวก็จะหาว่าเดี๋ยวก็จะหาว่า ลำเอียงเพราะว่าทีมแชมป์อยู่ที่ผม
ไม่มีไม่มีไม่มีลำเอียงนะแล้วเขาเนี่ยนะ แล้วเขาเนี่ย performance ของกองหลังเนี่ย เราดูกันทั้งปี เราดูกันทั้งปีนะไม่ใช่แมตช์นี้นะครับ อาชี
อาชีครับ
ตบมือเลย นะอาชีเนี่ยนะเราเป็นกองหลัง กองกลางตัวรับนะของ ที ซี ยู นะยอดเยี่ยมมาก
หลักฐานยังเป็นผมนี่โอ้ยที่มือเลยนะครับเนี่ย กระชากเลย
ขอบคุณมากครับเจีย
กองกลางดีกว่า
ใช่ป่ะ
การยอดเยี่ยมครับ
กองกลางยอดเยี่ยมสำหรับทัวร์นาเมนต์เอครับครั้งที่สองได้แก่
ดิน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  แน่นอนมันต้องอยู่ในคู่ชิงชนะเลิศอยู่แล้วครับแน่นอนต้องอยู่ในคู่ชิงชนะเลิศครับ
นี่คือใครครับใครใคร
ลอล่าครับลอล่าครับ
ลอล่าอยู่ไหนวะ
เอาไปติ๊ก ไปติ๊กไปติ๊กถ้วยไปติ๊กถ้วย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  อ่ะเชิญถ้วยเชิญถ้วย เชิญถ้วย เชิญถ้วยเชิญถ้วย
คือพี่เนี่ย พี่เนี่ย
ในรูปนู้นพี่รูปด้านนู้น
วิดีโอวิดีโอ
มีรางวัลอะไรอีกไหม กองผ่านไปกองกลางผ่านไปตำแหน่งต่อไปเนี่ยตำแหน่งอะไรนะพี่ติ๊ก
กองหน้าครับกองหน้า
กองหน้า
ของหน้ายอดเยี่ยม
กองหน้าวันนี้เขาโชว์ฟอร์มดีมากนะครับเขาเขา
ไปเลยไปเลย
ชื่อซ้ำในทีมทั้งสามคนเลยนี่อ้วนเหนียวครับอ้วนเหนียว จริงๆมันมีศูนย์หน้าหลายคนบางคนมันก็มาบางคนมันก็เอ่ออะไรมาแล้ว
ซ้อมสม่ำเสมอครับสนามเนี่ยเป็นสนามซ้อมของทีมทีเรา เราเก็บรวบรวมคะแนนทั้งปีรางวัลเนี่ยค่อนข้างจะถือว่านะครับบางคนเรียกว่ารางวัลซ้อมยอดเยี่ยม
ซ้อมยอดเยี่ยมครับผม
อ่าเรามาดูดีกว่าว่ารางวัลเนี่ยจะตกเป็นของใครนะครับพี่ติ๊ก
ซ้อมยอดเยี่ยม
ซ้อมยอดเยี่ยมได้แก่
ได้แก่คู่หูคู่เกมอิมินิโต้ครับผม
ขออนุญาตโหนิดนึงโอ้ สุดยอดนะ สุดยอดทั้งปีนะฮะ
หนีเมียมาเตะบอล
ซ้อมอะไรซ้อมเมียหรือว่าอะไร
รับรางวัลคู่ไปครับ
อ่าพูดถึงนี้นะพูดนี้นี่ทำไมถึงได้รางวัลนี้
หนีเมียมาเตะบอล
มีผัวมาเตะบอลครับ ใครไม่มีเมียไม่มีผัวนะฮะติดต่อได้จริงๆนะ
ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นะครับผมรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ปีนี้ครับครั้งที่สอง
พี่โต้ เป็นใครไม่ได้ครับเซฟลูกสุดท้ายนัดชิงชนะเห็นอยู่ครับคุณโต้งครับคุณโต้ง รางวัลต่อไปครับรางวัล
ดาวซันโว
ดาวซันโวยอดเยี่ยมของวันนี้วัน
รางวัลดาวซันโวยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นี้ครั้งที่ส รางวัลเนี้ยรบกวนนะครับถ้ารักมากก็ต้องโหมากนะครับผมได้แก่ครับ
อ่า โอ้โห
เราได้กันน้องๆนะครับ
มึงไม่ต้องพูดเลย มอบก่อนมอบก่อน
พี่เต็กพี่เต็ก
มอบก่อนมอบก่อน
อ่าโอ้แม่งมีหลายรางวัลไหมอ่า ได้ เอาถือเสื้อ
ก็ยิงส่งๆไปนะเข้าเอง
มามึงรับไปเดี๋ยวกูพูดเลย
รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเอครับได้แก่ใครครับพี่เล็ก
แน่นอนว่ามันต้องอยู่ทีมแชมป์อยู่แล้วครับ
ทีมแชมป์แล้วครับ
ทีมแชมป์
ใครครับ
ออฟเทอร์โบครับออฟเทอร์โบ
ใครว่าเออตรงนี้เออถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
แพทย์เสียหน้ามาชอบชีนะ